ต่อมาครับท่านเคครับไม่ได้ไปเลือกตั้งซ่อมสสและไม่ได้แจ้งเหตุผ่านมายังไม่ถึง2ปีต่อมาได้ไปเลือกสจสิทธิ์ ลงสมัคร เลือกตั้งกลับมาหรือยังครับ ถ้ายังไม่ถึง2ปี สิทธินั้นจะยังไม่คืนมานะครับถ้าเป็นกรณีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างของสสก็จะมีบางจังหวัดที่มีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างถ้าผมจำไม่ผิดอย่างเช่นขอนแก่น นะครับถ้านับไปถึงวันรับสมัครแล้วยังไม่ถึง2ปีเนี่ยนะครับท่านก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ไม่สามารถไปสมัครได้แม้ท่านจะไปเลือกตั้งสอบจ นายกอบจที่ผ่านมาสิทธิ์ก็ไม่คืนมาเพราะว่าการถูกจำกัดสิทธิ์ตามกฎหมายใหม่นั้นเขานับระยะเวลาเต็มๆก็คือ2ปีเขาไม่ได้สามารถกลับคืนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วจากสิทธิ์นั้นจะกลับคืนมาเหมือนกฎหมายเก่านะครับ